วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาดูมันสำปะหลังบ้างขออนุญาตครับรบกวนแนะนำชื่อกับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออารมณ์สุวรรณนารีนะคะ อยู่ตำบลภูน้ำหยดค่ะ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็ มันสำปะหลังด้านหลังนี้จะปีที่สอง
ปีที่สองค่ะ มันอันนี้สี่เดือนค่ะ
สี่เดือน
ค่ะ
สี่เดือนนี่สูงขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
สูงมากเลยสูงเท่ากับมันข้างๆอ่ะกี่เดือนข้างๆเขากี่เดือนเนี่ย้
ขางๆนั่นแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนแต่เราสี่เดือนนี่สูงเท่าเขาเลยนะ
ค่ะแปดเดือนของเราสี่เดือนค่ะ
แล้ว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 รู้จัก โฟร์ทรี จากไหนอะครับ
คือพี่ชายมาแนะนำให้ค่ะ
แล้วครั้งแรกที่เห็นเป็นไงครับ
ตกใจค่ะ คือ แค่เนี้ยหกพันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แค่เนี้ยหกพันคือ
เปิดมาข้างในเจอซองเล็กๆอีก
ค่ะ
สิบซอง
สิบซองค่ะ
ตก สิบซองก็ตกซองละหกร้อยนะ
หกร้อย
ตอนนั้นในชั่วโมงนั้นเนี่ยตกซองละหกร้อยเนี่ยความรู้สึกจากใจเลย
แพง
แพง
แพงหกร้อยแพงท้อง
จะเห็นผลไหม
อืมใช่
ก็เลยลองกับมันแปลงนี้
มาค่ะมัน
แปลงนี้พันธุ์อะไรฮะ
พันแขกขาวค่ะ
โรคและแมลงเยอะไหม
แต่ของคนอื่นเขาเป็นนะคะโรคแต่ของเราไม่เป็น เพราะว่าเราใช้ตัวนี้
อ๋อตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาโรคก็ไม่เจอแมลงก็ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าก่อนที่จะใช้ โฟร์ทรี มันเนี่ย เคยได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่นะครับ
แปดตันค่ะ พอใช้แล้วเราได้สิบห้าตัน
รอบที่คราวที่แล้วนี่นะ
ค่ะ ที่ขุดปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แปดตันกับสิบห้าตันนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ เท่ากับว่ารายได้เพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลยนะ
ค่ะ
ในพื้นที่เท่าเดิม
พื้นที่เท่าเดิมปริมาณเพิ่มขึ้น
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รายได้ชั่วโมงนั้นตื่นเต้นไหมว่าโอ้โหขุดมันมาแล้วแบบผลผลิตมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ชาวบ้านเขามาดูไหมครับ
มาดูแปลงข้างๆเขาก็มาดูเขาว่าทำไมหัวมันขาวจัง คือมันหัวขาวคือเปอร์เซ็นต์แป้งมันก็
มันจะดี
ดีขึ้น
ตอนนั้นขุดไปนี่ได้เปอร์เซ็นต์แป้งสักเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ประมาณยี่สิบแปด
ค่ะเขาขุดตอนนั้นขุดมันได้มันเจ็ดเดือนเองค่ะที่ขุด
เอ้าเจ็ดเดือนทำไมรีบขุดอะฮะ
ก็ เศรษฐกิจค่ะร้อนค่ะ
อ๋อ ร้อน
ค่ะ
ร้อนเงินหรือร้อนอากาศฮะ ปกติมันเราก็จะปลูกกันประมาณสิบเดือนสิบสองเดือนขุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนั้นที่ใช้
ค่ะ
โฟร์ทรี คือทรงมันได้
ค่ะ
หัวมันได้
แล้วก็ขุดเลยพอ เขามามีมาติดต่อกันหลายๆเจ้าแล้วก็ขุดเลย
แต่ถ้าเก็บทิ้งไว้อีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
น้ำหนักจะขึ้นไหม
เพราะว่า ก็น่าจะได้ เพราะเราฉีด
ฉีดอยู่ตลอดเออโหยขนาดเจ็ดเดือนยังได้สิบห้าตันแล้วถ้าทิ้งไว้ครบสิบเดือนนี่มันจะไม่สิบเจ็ดสิบแปดตันเหรอ
โฟทีอยู่เรื่อยค่ะ ก็น่าจะได้ค่ะ
แต่ชั่วโมงนั้นนะเนาะเอาตังค์ไว้ก่อนนะเนาะ
เร่งรีบ <laughs> ชัวร์เร่งรีบ
เออมันผมว่าในวงการมันเนี่ยถ้าหลายๆคนได้มาเห็นวิธีการ แบบที่เกษตรกร ที่นี่ใช้นะครับคือลดปุ๋ยเคมี
ค่ะ
แล้วใช้ โฟร์ทรี แค่ฉีดทุกสิบวันเท่านั้นเอง
สิบวัน
แล้วฉีดรวมทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะ
หกครั้ง
หกครั้งเองเท่ากับฉีดประมาณ สองเดือน
ก็ฉีดบางที ฉีดแปลงแปลงแปลงข้างล่างนู้นฉีดจนรถเข้าไม่ได้อะ
สองเดือนรถเข้าไม่ได้แล้ว สองเดือนนี่สูงประมาณขนาดไหนครับ
ก็สูงเลย
ท่วม
เลย
ท่วมเกือบท่วมหัวเลยท่วม
เลยอก จ้ะ
ท่วมอกรถเข้าไม่ได้สิรถมันเล็ก
เพราะ
ประทับใจอะไรบ้างครับ
คือมันลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่าย
ค่ะแล้วก็
ลดอะไรอีก
แล้วก็ คือคนใช้คนใช้ปลอดภัย
คนใช้ปลอดภัย
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีลดไหม
ปุ๋ยเคมีก็ลด
ปุ๋ยเคมีก็ลดยาฆ่าแมลงก็
ลดค่ะ
ลดยาฆ่าเชื้อราก็
ลด
ลดผลผลิตลดไหม
ไม่ลดค่ะเพิ่มค่ะ
เพิ่มกี่เท่าครับ
เพิ่มเป็นสองเท่า
สองเท่านะฮะจากปกติที่คุณเคยปลูกมันสำปะหลังได้ไร่ละเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณอาจจะภูมิใจแล้วพอใจในปริมาณนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณฉีดด้วย โฟร์ทรี เนี่ยโอกาสที่จะได้ผลผลิตมันสำปะหลังสองเท่าเนี่ยเป็นไปได้ จริงครับเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ลองใช้ดูนะคะเปิดใจสักนิดนึงค่ะและคุณจะรู้ว่ามันดีจริงๆค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้เราลากันไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ